Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยยูโรเค้กสกอตเพียวเร่น้ำเบอร์รี่สกัดเข้มข้นผสมวิตามิน New Mitsubishi Xpander Cross ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand Summer ของเราหรืออีกหน่อยนึงอาจจะเป็น Hollywood Game Night Thailand Star Trek ก็ได้ เพราะว่าเราเริ่มใส่หน้ากากแล้ว เหมือนเหมือนจะเป็นมนุษย์อวกาศกันแต่เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคน
เออดีอันนี้ดี อันนี้ดีชอบ
นะฮะเราจะแข่งขันกันเพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้นะครับเขากำลังรอที่จะเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัล หนึ่งแสนบาท สำหรับช่วงซัมเมอร์แบบนี้ขอหนึ่งคำสำหรับพวกคุณเลยทีละคนทีละคนหนึ่งคำสำหรับซัมเมอร์นี้คุณอยากจะใช้คำว่าอะไรครับคุณปอครับ
แตกครับผม
อุ้ยแตก
แตกได้หลายอย่างเลยทั้งเหงื่อทั้งตับ
อ่า มันร้อนตับแตกนะครับเอาละครับเขาจั่วมาที่แตกแล้วเราคงจะไปทางอื่นไม่ได้แล้วพวกเราสามัคคีกันนิดนึง พัชชา คุณจะใช้คำว่าอะไรกับซัมเมอร์นี้
ชุ่มค่ะ
ชุ่ม แตกชุ่มแฉะแม่ ชุ่มทำไมมันชุ่ม
เหงื่อชุ่ม
อ๋อเหงื่อชุ่มตัวเลยนะแต่ว่าปีนี้มันร้อนจริงๆนะนัดจากของคุณสำหรับซัมเมอร์นี้
เออพี่นัทผมต้อง
คือ คำว่าอะไร
อะไรแล้วเราต้องเป็นธีมเดียวกันเหรอ
ไม่แล้วแต่คุณจะไปทางธรรมะก็ได้แต่เรามาอาธรรมหมดแล้ว
โอ้ยทำไมผมต้องเป็นคนสุดท้ายด้วยเนี่ย
แหว่งครับ
เฮ้ย อะไรแหว่งครับ
ชีวิตมันแหว่งไป
อ๋อ
หลายๆอย่างที่เคยทำมันก็หายไป
มันเหมือน
รายรุ่งรายได้งานเงิน
มัน
นึกว่า
อย่าง
เหมือน
ไปเล็ม
นี้
บางส่วนหลุดอ่ะเอาเป็นว่าซัมเมอร์นี้มันร้อนจริงๆนะครับอยู่บ้านเปิดแอร์ดูทีวีดูรายการของเราเราแข่งขันให้ทุกคนได้เห็นกันไปแล้วนะฮะเอาละเกมต่อไปนี้นะครับมีชื่อว่าใบ้คนละคำ
เองแล้วมัน
มันอาจจะชื่อว่าใบ้คนละคำก็จริงนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วมันใบ้ได้แค่คนละพยางค์เดียว คำใบ้มันจะขึ้นมาข้างหลังพวกคุณจะใบ้กันคนละหนึ่งพยางค์ทีละคนถ้ายังไม่ได้อีกวนกลับมาอีกก็ได้แล้วคุณตอบได้แค่ครั้งเดียวคุณดิวคุณตอบมาผิดปุ๊บข้ามไปคำใหม่เลยถ้าตอบถูกได้คะแนนหนึ่งคะแนน สะสมให้มากสุดพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่ได้เลยครับ อ่ะอันนี้คนที่หนึ่งสำคัญคนที่สองคนที่สามสื่อสารกันเองนะครับเอายังไงยืนทับได้เลยฮะ ใบ้คนละคำพร้อมเริ่ม
นอ
สัตว์
แรด
แรดเอาละฮะอันต่อไป
ฉีด
ตึง
โบท็อก
เออ
หัว
ไส้ ลอย
กระสือ
เออ
หมวด
อืม อ้วน คริส
พารากอน
เออ
ห้าง
เก่า คิง
พาต้า
เออ
บ้าบอ
เงิน
บัตรเครดิต
บัตรเครดิต
ลาด
ศาสตร์
น้
สงกรานต์เหรอ
สงกรานต์
ำไอตูน
มง
สวย
นางงาม
นางงาม
ล็อก
เออไข
กุญแจ
คุณ อ้าวข้ามไปแล้วนะครับ
ทุ
สาว หิว
ดูสาวหิว
หัวหัว
สัตว์
ชะนี
เออ
แกว่ง
เออ
เป
ไม่ใช่ครับชิงช้าครับตอบเร็วไปฮะ
คู่ทอด แป้ง
ปาท่องโก๋
เออ
ชุด
หมดเวลาเร็วมากโอเคกลับที่ได้ครับ
ไปได้ยังไงวะ
เวลาเราพยายามจะสื่อสารและคิดคนละอย่างนะครับมาได้หมดเลยนะครับ ผัวสัตว์หิว
จะไปหิวอะไร
นะฮะบางคนก็นึกถึงชะนีที่เป็นสัตว์บางคนก็นึกถึงทุเรียนนะฮะมันก็
เออก็ทุทุไอ้นี่ไปสาวเอาไงวะเนี่ย
ได้ไปทั้งหมดนะครับสิบคำสิบคะแนน
เลยอ่ะตูน
เขาตอบเร็วนะตูนเอายังไงตะกี้นี่เขาเขายอมเสี่ยงที่จะตอบผิดไปหนึ่งอันถึงสองอันเหมือนกันแต่ว่าเขาสื่อสารได้ดี ทีมคุณเห็นแล้วเอาไงฮะยอมแพ้กลับบ้านเลยไหมกลับบ้านเลยไหม
ดีกว่าครับ
เดี๋ยว
ไหนๆเราก็ไม่ได้แสนหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
รู้สึกรู้สึกหวงหวงยังไงไม่รู้
ยังไงต้องทำให้เต็มที่ตูนครับเชิญตรงนี้ฮะ
เอาใครก่อน
คุณผู้ชมครับเตรียมตัวฮากันอย่างเต็มที่ ดูการใบ้ของสามคนนี้ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
โดด
ท้อง
จิงโจ้
จิงโจ้ เร็วเร็ว
เมา
อ่า แอ
นุ่นนุ่น
ลำยอง
เออใช่ต่อเร็ว
ร้อง
ใบ
เงียบ
ลิปซิง
ลิปซิง ต่อ
ปูน รถไฟ
เออ เร็ว
เสก
ฮะ
เสก
เอ่อ โอ้ยตาย
โอ้ย
ชิวพี่ชิว
จิ๋ว
เออเอา
พ่อ โอ้ย
ต่อเลยพัชชา
เสกเสกเสกดีละเสกดีละ ไปดิ เร็วเร็ว
โอ้ย
มนมนมน เสกมนมน
พ่อ
แก
เออคนแคระ
ดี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 
มาแล้วมาแล้วอ้วน
ดีดีดี
อ้วน
อ้วนเหรอ
อ้วน
อ้วนเหรอ
อ้วน
โอ้
เออเออ
สู้
หมดเวลาหันไปดู ซูโม่ครับ
ยากชิบเป่งเลยอ่ะ
คุณผู้ชมผมบอกให้ว่านี่คือ
เสกแล้วนี่ไปอะไรนะ
จิ๋วจิ๋ว
จิ๋วอะไร
มดเป็นตัวอะไร
แม่มด อันนี้มาเสกแทนที่จะ
เขาเลยตอบคนแคระหรือเปล่า
แทนที่จะเล่นต่อเสกอันนี้จิ๋ว จิ๋วจิ๋วจิ๋วอันนั้นไปพ่อใช่ไหม
พ่อคู่กับแม่หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าคนแคระครับ
ไม่น่าเชื่อเลยระวังนะครับระวังคนแค่ขี่ไม้กวาดมานะ ต้องระวังนะครับเขาได้สิบนะครับทีมนี้ได้ห้าคะแนน เอาล่ะตามกันอยู่แค่เจ็ดต่อสิบสามสนุกมากแต่เกมต่อไปเริ่มเลอะเทอะแล้วนะเราต้องใช้อุปกรณ์ในการเรียกได้ว่าทำร้ายคุณถ้าคุณตอบผิด ตอบปุ๊บยิงปั๊บเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
สำหรับเกมใบ้คนละคำเกมนี้ต้องบอกเลยว่าฆ่าตัวตายอย่างมากเหมือนปลุกความโง่ในตัวเรานะทุกคนก็พยายามกันช่วยกันใบ้ว่าแบบอะไรอะไร เสกจิ๋วอะไรอะไรทีนี้พี่ปอก็จะทำท่ากัดแอปเปิลแบบอีนี่ก็เลยคิดถึงคนแคะก็เลยตอบไปว่านั่นจ้ะคนแคะสโนไวท์สุดท้ายคืออะไรแม่มด จ้ะ